ควรรู้ไว้ ชงกาแฟดื่ม1แก้วทุกวัน มากประโยชน์ คนรักตัวเองต้องรู้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่ทราบกันดีว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในปริมาณมาก และสารชนิดนี้ถ้าหากร่างกายได้รับในปริมาณที่มากเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คอกาแฟอย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันค่ะ เพราะถ้าหากต้องการให้การดื่มกาแฟส่งผลดี และเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด ก็ต้องเลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล นม หรือครีมเทียมนะคะหรือสำหรับท่านใดที่เป็นคนติดกาแฟแบบสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของน้ำตาล นมและครีมเทียม ถ้าหากดื่มในปริมาณที่เหมาะสม โดยจำกัดปริมาณของครีมเทียม นมและน้ำตาล ก็จะสร้างประโยชน์ดีๆให้แก่ร่างกายไม่น้อยเช่นกันค่ะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของการดื่มกาแฟในตอนเช้าให้ได้ทราบกันค่ะ เพียงแค่ดื่มกาแฟวันละ1แก้วในตอนเช้าทุกวัน จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีในหลายๆด้าน งั้นไม่รอช้าค่ะ เริ่มกันที่ประโยชน์ดีๆของกาแฟแบบชงดื่มสำเร็จรูปกันก่อนเลยค่ะ เพียงแค่จำกัดปริมาณของน้ำตาล ครีมเทียมและนม ก็จะช่วยให้มีสุขภาพดีได้ ดังนี้ค่ะ 1. ช่วยปลุกความตื่นตัวได้ทันที อย่างที่ทราบกันดีว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งคาเฟอีนก็จะมีคุณสมบัติไม่ต่างไปจากสารกระตุ้นชนิดหนึ่ง เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวได้ในเวลาอันรวดเร็ว พร้อมทั้งช่วยคลายความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียของร่างกายได้ รวมไปถึงยังมีส่วนช่วยคลายความเครียดได้เช่นกันค่ะ 2. ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ สารคาเฟอีนจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม การดื่มกาแฟในตอนเช้า จึงมีส่วนช่วยให้ระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเครื่องดื่มอย่างกาแฟ จึงเป็นเครื่องดื่มในยามเช้า ที่จะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำหนักตัวของคุณลดลงได้ รวมไปถึงยังมีส่วนช่วยในเรื่องกระตุ้นความจำได้ดีเช่นกัน เพียงแค่ดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นะคะ 3. ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ การดื่มกาแฟโดยจำกัดปริมาณของน้ำตาล นม และครีมเทียม นอกจากร่างกายไม่ได้รับน้ำตาลเกินความจำเป็นแล้ว ร่างกายกลับได้ประโยชน์จากเครื่องดื่มแก้วนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะสืบเนื่องจากคาเฟอีนที่ร่างกายได้รับจากกาแฟ จะทำหน้าที่ช่วยยับยั้งสารเคมีชนิดหนึ่งในตับอ่อน และช่วยยับยั้งสารโพลีเปปไทด์ที่เป็นตัวการก่อให้เกิดโปรตีนผิดปกติที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ดังนั้นการดื่มกาแฟ จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ค่ะ 4. ลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ สารคาเฟอีนจะทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์ผิดปกติในร่างกายได้ พร้อมกับช่วยกำจัดสารพิษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้ในระดับหนึ่งด้วย ดังนั้นการดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ ทั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ และมะเร็งต่อมลูกหมาก และไม่เพียงแค่นี้ การดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน โดยจำกัดปริมาณของครีมเทียม นม และน้ำตาล ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ได้ ลดความเสี่ยงเป็นโรคนิ่ว และลดความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสันได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆ ของการดื่มกาแฟแบบจำกัดปริมาณของน้ำตาล ครีมเทียม และนมนะคะ แล้วทีนี้มาดูประโยชน์ดีๆของกาแฟดำกันบ้างดีกว่าค่ะ และต้องขอบอกเลยว่า ถ้าหากคุณเป็นคนรักสุขภาพ ต้องเลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล นม และครีมเทียมนะคะ เพราะกาแฟดำคือเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด ยิ่งถ้าหากเลือกดื่มกาแฟดำเป็นประจำทุกวันร่างกายของคุณจะได้รับประโยชน์ดีๆหลายด้าน ดังนี้ค่ะ 1. ช่วยปลุกความตื่นตัวพร้อมกับคลายความเครียดได้ คาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟดำจะทำหน้าที่เป็นสารสำคัญที่ช่วยปลุกความตื่นตัวให้กับร่างกายที่อ่อนล้าและอ่อนเพลียได้ในช่วงเวลาอันรวดเร็ว พร้อมทั้งช่วยให้ร่างกายสดชื่นและหายง่วงขึ้นมาทันที อีกทั้งคาเฟอีนยังจะช่วยขยายหลอดเลือด ส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น ดื่มกาแฟดำแล้วจึงช่วยให้อาการตึงเครียดผ่อนคลายลง และยังช่วยลดอาการปวดศีรษะจากความเครียด หรืออาการเมาค้างได้อีกด้วยค่ะ 2. ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ การดื่มกาแฟดำเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายได้รับสารชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนไกลโคโปรตีนในร่างกาย ซึ่งเป็นสารที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ อีกทั้งกาแฟดำยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ที่จะทำหน้าที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาท เพื่อที่จะได้ช่วยลดอาการหลงหลงลืมลืมที่จะเกิดขึ้นตามช่วงวัยได้ ดังนั้นการดื่มกาแฟดำเป็นประจำทุกวัน จะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ 3. ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งร้าย พร้อมช่วยชะลอวัย สืบเนื่องจากกาแฟดำจะมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณค่อนข้างสูงมาก ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟดำจะมีทั้งฟลาโวนอยด์และกรดอะซิติก ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย จึงมีส่วนช่วยลดก้อนเนื้อร้าย หรือช่วยทำลายเซลล์ที่อาจจะกลายเป็นมะเร็งร้ายได้ พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยชะลอวัย ลดความเหี่ยวย่น ช่วยทำให้ผิวพรรณเต่งตึง และกระชับมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นการดื่มกาแฟดำบ่อยๆ หรือดื่มเป็นประจำทุกวัน จึงช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ ทั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งทวารหนัก มะเร็งลำไส้ใหญ่ รวมไปถึงช่วยชะลอวัยได้อีกด้วยค่ะ 4. ช่วยขับล้างสารพิษในร่างกาย กาแฟดำจัดว่าเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดีท็อกซ์และลดอาการบวมน้ำได้เป็นอย่างดี เพราะกาแฟดำจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงช่วยขับแบคทีเรียหรือสารพิษต่างๆในร่างกายออกมาในรูปแบบปัสสาวะ อีกทั้งกาแฟดำยังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของพลังงานด้วย คนลดน้ำหนักจึงมักที่จะเลือกดื่มกาแฟดำนั่นเอง เพราะกาแฟดำ1แก้วจะให้พลังงานเพียงแค่ 5-10 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ 5. ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคได้หลายโรค สืบเนื่องจากกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล นมและครีมเทียม จะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารต่างๆที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิด โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ สารนิโคตินและคาเฟอีน ซึ่งสารอาหารต่างๆที่ร่างกายได้รับจากกาแฟดำ จะมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคได้ ทั้งช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ ลดความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน ลดอาการหอบหืด และยังเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อตับอีกด้วยค่ะ และอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ากาแฟจะเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็ไม่ควรดื่มตอนท้องว่างนะคะ เพราะกาแฟมีกรดอาจจะกัดกระเพาะได้ อีกทั้งยังควรเลี่ยงการดื่มกาแฟระหว่างออกกำลังกาย และหลังออกกำลังกายด้วย เนื่องจากอาจจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากจนเกินไปได้ อีกทั้งไม่ควรดื่มกาแฟหลังจากเวลาบ่าย 2 โมงด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้นอนหลับยาก และที่สำคัญถ้าหากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนว่าสามารถดื่มกาแฟได้หรือไม่ เพราะโรคประจำตัวบางโรคอาจจะต้องจำกัดปริมาณในการดื่มกาแฟ หรือบางโรคอาจจะงดการดื่มกาแฟไปเลยก็มีเช่นกันค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ